สาม สยนทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระสยนทายกะเถระ พระสยนทายกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า ยี่สิบ ข้าพเจ้ามีจิตผ่องใส ได้ถวายที่นอนแด่พระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ผู้ทรงอนุเคราะห์สัตว์โลกทั้งปวง พระองค์นั้น ยี่สิบเอ็ด ด้วยผลแห่งการถวายที่นอนนั้น โภคสมบัติจึงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า เปรียบเหมือนพืชที่มีความสมบูรณ์ในนาดี นี้เป็นผลแห่งการถวายที่นอนนั้น ยี่สิบสอง ข้าพเจ้านอนในอากาศได้ ทรงแผ่นดินนี้ไว้ได้ เป็นใหญ่ในสัตว์ทั้งหลาย นี้เป็นผลแห่งการถวายที่นอน ยี่สิบสาม ในกัปที่ห้าพัน นับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิแปดชาติ มีความเพียรมาก ในกัปที่ สามพันสี่ร้อย จากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิสี่ชาติ มีพลานุภาพมาก ยี่สิบสี่ คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระสยนะทายกะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ สยนะทายกะเถราปทานที่สาม จบ